โอ้แมวเหมียวเก่งจังเลย แมวเหมียวเก่งจังเลย รับพัสดุไว้ให้หลวงปู่ รับพัสดุไว้ให้หลวงปู่ วันนี้มีพัสดุส่งมาถึงหลวงปู่อุกิจอธิจิตโตพุทธสถานวัดโป่งชัย ตำบลบ้านสาอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปาง จำนวน1ถุงใหญ่ๆ ด้านในเป็นข้าวสาร2กระสอบ ข้าวสาร2กระสอบเป็นข้าว เดี๋ยวพวกเขาดูให้ดู ดูหน่อยสิ ข้าวบัวแก้วเนาะข้าวบัวแก้วข้าวคัดพิเศษบัวแก้ว2กระสอบ กระสอบละ10 กิโล2กระสอบนะ เป็นข้าวสาร2กระสอบเนาะ ส่งมาถึงหลวงปู่อุกิจ ส่งมาจากคุณโยม ศรีอุดรเนาะ ซึ่งคุณโยมแจ้งมาแจ้งทางร้านให้ทางร้านจัดส่งมาให้ ตอนนี้ของมาถึงเป็นที่เรียบร้อยก็ขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้ จงเป็นพระปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้คุณโยมศรีอุดร พร้อมครอบครัวพบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทุกประการเทอญสัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง สาธุสาธุสาธุ ครับนอกจากคุณโยมศรีอุดร ได้จัดส่งพัสดุเป็นข้าวสารมาให้น้องเหมียวแล้วก็ยังได้ ส่งปัจจัย มาร่วมทำบุญใส่บาตรออนไลน์ให้กับ หลวงปู่ได้จะซื้ออาหารไว้ ฉันเนาะ ในแต่ละมื้อแต่ละวัน ที่คุณโยมสะดวกในการจัด ทำบุญออนไลน์เนาะก็ขอโมทนาสาธุขอบุญทั้งหลายจงอำนวยพรให้ คุณโยมศรีอุดรพร้อมครอบครัวจงพบความสุขสมปรารถนา ทุกประการเทอญสาธุอายุวโนสุขังพลังเจ้า น้องเมียวเก่งจังเลยเนาะรับพัสดุให้หลวงปู่ พอดีหลวงปู่ไปภารกิจด้านนอก กลับเข้ามา เที่ยงแล้วเที่ยงกว่าเนาะ เดี๋ยว ตามหาเหมียวอีกสักรอบนึงเนาะเหมียวหายไปไหน ไม่เห็นตัวที่น้องที่เจนจัน <laughs> ไปไหนละน้องที่ได้ น้องส้มจี๊ดส้มจี๊ดไปไหนส้มจี๊ดไปไหนเนี่ยไม่เห็นเลย ทุกครั้งส้มจี๊ดเขาจะมา ห้องหลวงปู่เหมือนกันกระโดดรถเต้นขึ้นบ่าขึ้นไหล่เหมือนกัน วันนี้หายไปไหนแล้วน้องลูก หายไปไหนแล้วนอนตรงไหนเนาะ ไปนอนตรงไหนเล่นตรงไหน ปกติเขามีของมาวันนี้เขาจะมาอยู่ด้วยกันตรงนี้นะ เพราะเขาเป็นเด็กขี้อ้อนเหมือนกัน ตอนนี้หายไปไหนไม่รู้ ต้องให้หลวงปู่เก็บของกันนะลูกเด้อเก็บของเดี๋ยวไปตามหากันนะลูกนะ ไปด้วยกันไหม ตามด้วยกันไหม เหมียวว่าไปอยู่แล้ว ถ้าหลวงปู่เดินไปไหนก็ไปด้วยกันหมดแล้วนะ <laughs> ครับ ก็ขอยุติคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะ พบกันใหม่คลิปต่อไป โชคดีมีสุข สาธุ